รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพนิกาวานิชในไออาเซียน รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าอาเซียนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณผู้ชมคะคนไทยส่วนใหญ่รู้จักแสนหวีดีนะคะ จากนิยายเจ้าหญิงแสนหวีค่ะ เมืองนี้เหมือนกับเป็นเมืองในนิยาย แล้วก็ตำนานปรัมปราไม่มีอยู่จริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ นครแสนหวีแห่งรัฐฉานประเทศเมียนมา เมืองแห่งประวัติศาสตร์ของชาวไทยใหญ่และชาวไทยค่ะ ชื่อเมืองแสนหวีคุ้นหูคนไทยในอดีตเป็นอย่างดีนะคะ จากนิยายรักอมตะเจ้าหญิงแสนหวีของหลวงวิจิตรวาทการ ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นละครร้องและละครรำหลายเวอร์ชั่น แต่เมืองนี้ปัจจุบันอยู่ที่ไหน และหน้าตาที่แท้จริงสวยงามรุ่งเรืองอย่างที่พรรณนาไว้ในละครหรือไม่ แทบจะไม่มีคนไทยในปัจจุบันได้เคยเห็นค่ะ เพราะการเดินทางไปยังแสนหวี นครกลางขุนเขาซึ่งปัจจุบันอยู่ในภาคเหนือของรัฐฉานประเทศเมียนมา ยากลำบากอย่างที่นักท่องเที่ยวน้อยคนจะบุกบั่นไปถึง แสนหวีอยู่เกือบเหนือสุดของรัฐฉานก่อนถึงชายแดนจีน หากเดินทางโดยรถตรงจากชายแดนที่แม่สาย ก็ต้องใช้เวลาถึงสองวันบนถนนขรุขระที่ไต่คดเคี้ยวไปตามสันเขา แต่ถ้าเดินทางโดยเครื่องบินก็อาจต้องต่อเครื่อง สองถึงสาม ต่อค่ะ จากเชียงรายมาท่าขี้เหล็ก เมืองชายแดนติดกับแม่สาย และต่อมายังลาเชล หรือที่คนไทยเรียกว่าลาเซียว หัวเมืองใหญ่ทางภาคเหนือของรัฐฉาน นั่งรถอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง จึงจะถึงเมืองแสนหวีค่ะ ที่น่าสังเกตก็คือถนนจากลาเชลมาที่แสนหวี แม้จะเป็นถนนเล็กๆ แต่มีสภาพค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับถนนสายอื่นๆในเมียนมา เป็นเพราะแสนหวีอยู่ห่างจากจีนเพียงชั่วรถวิ่งสองชั่วโมง ถนนเส้นนี้จึงเป็นหนึ่งในเส้นทางเศรษฐกิจเชื่อมต่อระหว่างเมียนมากับจีน มีรถบรรทุกวิ่งขนส่งสินค้ามาก ทั้งสินค้าเกษตร พืชผักผลไม้ และสินค้ายอดฮิตที่ชาวพม่านิยมซื้ออย่างมอเตอร์ไซค์ ปัจจุบันแสนหวีมีสถานะเป็นเพียงเมืองขนาดกลางที่เป็นจุดพักขนถ่ายสินค้า คนที่นี่ส่วนใหญ่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม ปลูกข้าวและข้าวโพดเป็นหลัก และแม้จะมีทัศนียภาพสวยงามเหมาะกับการท่องเที่ยว ทั้งเชิงวัฒนธรรมและชมธรรมชาติ แต่ชาวต่างชาติที่ต้องการเข้ามาอย่างเมืองนี้ ต้องขออนุญาตทางการก่อนค่ะ จึงจะผ่านได้โดยปลอดภัย และที่สำคัญความที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว ที่นี่จึงไม่มีโรงแรมหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆสำหรับชาวต่างชาติ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่มือถือ สัญญาณก็ขาดหายเป็นบางช่วง แต่หากสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนได้มาถึงที่นี่ คุณจะพบนะคะว่าแสนหวี ในฐานะหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวไทยใหญ่แต่โบราณ ยังมีร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีหลงเหลืออยู่ ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของนักประวัติศาสตร์ และควรค่าแก่การฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อมาเยือนด้วยตัวเองอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต หลักฐานทางโบราณคดีใหม่ล่าสุดที่พบในเมืองแสนหวี ก็คือเจดีย์ที่วัดจองคำแห่งนี้ วัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในแสนหวีค่ะ และเป็นสำนักเรียนปริยัติธรรมที่มีชื่อเสียง ตัวเจดีย์เก่านี้เพิ่งขุดพบเมื่อปี สองพันแปด หลังจากเหล่าสามเณรของวัดถางที่เพื่อเตรียมทำไร่ข้าวโพด นักโบราณคดีสันนิษฐานนะคะว่าเจดีย์องค์นี้เป็นงานสมัยล้านนาทรงอิทธิพลในแสนหวี เพราะพระพุทธรูปรอบเจดีย์เป็นทรงล้านนา แต่ตัวเจดีย์ผสมศิลปะไตโดยสังเกตว่าฐานเป็นทรงเผิน หรือพานขันโตกกินข้าวลักษณะเป็นซี่แบบไต น่าเสียดายค่ะที่โบราณสถานโบราณวัตถุส่วนใหญ่ในแสนหวี ยังขาดการดูแลตามหลักโบราณคดีอยู่มาก ได้แต่หักพังไปตามกาลเวลา หรือมีการแต่งเติมซ่อมแซมทาสีตามมีตามเกิด ซึ่งทำให้คุณค่าทางประวัติศาสตร์ต้องสูญเสียไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ แต่ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ชาวไทยใหญ่ให้ความสำคัญที่สุดในเมืองแสนหวี กลับไม่ใช่วัดเก่าสมัยล้านนาเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าเป็นต้นไม้คู่นี้ ชาวไทยใหญ่เรียกไม้สองต้นนี้ว่าไม้ก้ำก่อ หรือค้ำก่อ ปลูกอยู่ในอาณาบริเวณวัดหัวเมืองแจ้อู่แสนหวี ห่างจากตัวเมืองประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ไม้ก้ำก่อเป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าเจ้าคำไข่น้อยแห่งแสนหวี และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งอโยธยา ทรงปลูกไว้ร่วมกัน พร้อมตั้งปฏิญาณว่าเมื่อไม้สองต้นนี้รากก่อเกี่ยวเชื่อมถึงกันเมื่อไหร่ ไทยและไทยใหญ่จะเป็นใหญ่ ปกครองแผ่นดินร่วมกันเป็นปึกแผ่นมั่นคง แต่สมเด็จพระนเรศวรกลับสวรรคตขณะที่ทรงกำลังยกทัพมาช่วยเจ้าคำขายน้อยรบกับพม่าที่แสนหวี เจ้าคำขายน้อยก็เลยพ่ายแพ้ และสวรรคตกลางสมรภูมิรบ คำปฏิญาณนั้นจึงยังไม่เป็นจริง เรื่องราวตามตำนานนี้จะจริงเท็จแค่ไหนไม่มีผู้ใดทราบได้ค่ะแต่รัฐบาลพม่าได้สั่งขุดทำลายรากไม้สองต้นนี้ทิ้งไม่ให้เกี่ยวเชื่อมถึงกันได้จนกระทั่งไม่กี่ปีหลังมานี้พระชาวไทยใหญ่จึงได้กลับมาทำนุบำรุงต้นไม้ทั้งสองต้นเพื่อรอวันให้รากของไม้ทั้งสองกลับมาเกาะเกี่ยวกันอีกครั้ง อีกสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ใครได้มาเยือนแสนหวีต้องไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมชมก็คือสุสานหลวงที่นี่ไม่เกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ไทยแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อประวัติศาสตร์ของชาวไทยใหญ่ เพราะสุสานนี้เป็นที่ไว้พระศพเจ้าขุนสางต้นหุงมหาราชชาวไทยใหญ่ผู้ยืนหยัดสู้กับพม่าและอังกฤษรวมถึงยังเป็นที่ไว้พระศพเชื้อพระวงศ์องค์สำคัญอื่นๆเช่นเจ้าห่มฟ้าโอรสองค์โตของเจ้าขุนสางต้นหุงเจ้าฟ้าแสนหวีองค์สุดท้ายและเจ้าม่านฟ้าพระอนุชาของเจ้าห่มฟ้า สถูปที่นี่ทุกสถูปบรรจุพระศพไว้ทั้งร่างไม่เผานะคะเพราะว่าเป็นธรรมเนียมไทยใหญ่ที่จะเผาเฉพาะศพของพระสงฆ์เท่านั้น และเจ้าขุนสางต้นหุงนี้เองค่ะเป็นเหตุให้เราบุกป่าฝ่าดงมาถึงแสนหวีเพราะช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่เพิ่งผ่านมาเป็นวาระครบรอบร้อยปีการครองราชย์หรือการขึ้นหอคำของเจ้าฟ้านักรบองค์นี้ มีการจัดงานใหญ่ในแสนหวีนะคะทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้คึกคักขึ้นมาทันตาเห็น งานฉลองมีหกวันหกคืนรวมไตจากทุกชนชาติทั้งแสนหวีและเมืองใกล้เคียงมาร่วมเฉลิมฉลองและเติมเชื้อแห่งความรักชาติไตกันที่นี่ งานเฉลิมฉลองจัดขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นหอคำหรือหอเจ้าฟ้าเมืองแสนหวีเดิมซึ่งปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากเนื่องจากโดนระเบิดจากยุคสงครามโลกบวกกับโดนพม่ารื้อทำลาย ตลอดหกวันของการฉลองมีการจัดเสวนาวิชาการปาฐกถาตลอดจนการเทศนาของพระสงฆ์ล้วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยใหญ่พระราชกรณียกิจของเจ้าขุนสางต้นหุงอันมีคุณูปการต่อชนชาติไทยใหญ่เช่นการตีพิมพ์หนังสือเป็นภาษาไทยใหญ่ครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีการอบรมหน้าที่พลเมืองไทยใหญ่ในการต่อสู้เพื่อดินแดนบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองโดยยึดเอาเจ้าขุนสางต้นหุงเป็นต้นแบบอีกด้วย ในวันสุดท้ายของการเฉลิมฉลองมีพิธีใหญ่ตั้งแต่เช้าคือการตั้งขบวนแห่จำลองเป็นขบวนเจ้าฟ้าจากเก้าเมืองใหญ่ของไทยใหญ่เช่นเชียงตุงเมืองมาว ยองพ้วยเมืองขอนเมืองนายและสีป้อรวมถึงมีขบวนแห่ข้าทาสบริวารเพื่อมาร่วมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลในงานฉลองการครองราชย์ของเจ้าฟ้าแสนหวี พิธีนี้ก็ทำภายใต้ร่มเงาเศวตฉัตรจำลองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่สถิตของบัลลังก์เมืองแสนหวี เหมือนจะเป็นสัญญาที่บ่งบอกไปถึงรัฐบาลเมียนมาที่เนปิดอร์นะคะว่าแม้ความรุ่งเรืองของอาณาจักรไทยใหญ่จะเป็นเพียงอดีตที่หลงเหลือแค่ซากปรักหักพังและถูกพยายามกลบฝังแต่อดีตนั้นยังคงล้อมรวมชาวไทยใหญ่เอาไว้ด้วยกันได้เสมอ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปคุยกับนักประวัติศาสตร์ชาวไทยใหญ่ ถึงความสำคัญของเมืองนี้กับความเป็นชาตินิยมพม่าและไทยใหญ่กันค่ะ
สิงห์ Discover ห้าร้อย กาลาปากอส แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
กลับมาสู่ช่วงที่สองของ ไอ อาเซียนนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปเที่ยวชมเมืองแสนหวีกันมาพอสมควรแล้วแต่ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวที่ต้องการคนพื้นที่คนท้องถิ่นที่เชี่ยวชาญในเรื่องจริงๆนะคะที่จะมาคุยกับเราและเราอยู่กับบุคคลคนนั้นแล้วค่ะจายฟ้านะคะที่นั่งอยู่กับดิฉันนี้ค่ะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวไทยใหญ่นะคะท่านเป็นอดีตนักการเมืองคนสำคัญและตอนนี้ผันตัวมาเป็นบุคคลที่ทำงานเพื่อสังคมเป็นนักวิชาการนักประวัติศาสตร์นักคิดแล้วก็นักเขียนนะคะเดี๋ยวมาคุยกับท่านกันค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ท่านช่วยอธิบายว่าเมืองแสนหวีเนี่ยค่ะมีความสำคัญอย่างไรกับชาวไทยใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เมืองเซนวีแน่ พอที่ลาดในปืนมันยาวเต้ๆมันเตมาเจมือปานปีซี เจมือนั่นมา แกมือนั่นเป็นว่านอ่อนเมืองอ่อนเลยอำไปเป็นเมืองใหญ่ๆซึ่งไหนเป็นเมืองอ่อน เมืองอ่อนๆก็มันค่ายมาหลายปีหลายปีจื่อมันก็ห้องหลายนิ้ว มังปก็ห้องว่าเมืองสิกหวี เมือง คำกึ่งแสนหวี เมืองเกียงหวี ในเอ็มอาลาห้องว่าเมืองแสงเมืองคำ ในก็สำเมืองจีอูนั่นเมืองในสำห้อง ห้องว่าเวียงกองเกเวียงกองเกในต้องมีหลายกับหลายปาน อันมือเตะตั้งมามือสังเปนเนี่ยเป็นขุนอ่อนขุนน้อย หึงมาหึงมาก็เจ้าคือไตก็สุดมาอยู่มานำมาก็ใหญ่มาใหญ่มาจ่องปีนเมืองเอกราช หอคำมา มันเปลี่ยนไป
แล้วทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับเจ้าขุนสาวต้นฮุงทั้งที่ไทยใหญ่เองมีหลายเมืองแล้วก็แต่ละเมืองก็มีเจ้าฟ้าหลายสิบองค์ด้วยกัน
อันในเด้มันเปลี่ยนสังใน <coughs> ก็บอกว่าโกลิกไล่เมืองเซนบีเขาแน่ เขาหันถึงว่า คู่อันกึดอันยังไว้ตีในเมืองเซนบีมีอันไหนก็เป็นอันอย่างเสียเปิ้น แต่ว่าสำคัญมาตัวคืนไหนมันเจ้าฮิตหอในไล่มาปักปี ปักปีเต็มเลยมารู้เนี่ยจังว่าเข้ารังปักปีในมีลองอีช้างเนี่ยจังคุกจะเลยลองในว่าใครเนี่ยลองเจ้าคุณสั่งตนหงไว้พอเปลี่ยนคุณต่างซื้อต่างซื้อนั่นก็อันดีคำลำลองอำเป็นเจอจะเป็นเจอเป็นคุณสั่งตัวนู้นเนี่ยเป็นเจ้า เจ้าไข่ผ้า เจ้าตูนอันกำลื้นซ้ำก่อสร้างเป็นห้างหอกว่าอันในซ้ำขึ้นปีนอันลู่อันเหลียวมีไว้กันในแลเนี่ยกวนวันกวนเมืองในคู่ง่ายแหละ จังว่าเอาไม้เฮ็ดเป็นป้อยปักปีไข่เน เหมือนจึงเจ้าเสือขันผ้าไหนก็มีเปียดปากปีเนี่ยอาซัมเขาก็เฮ็ดป้อยมันอยู่ กวนก็เป็นไข่เฮ็ดอยู่ ไอ้น่ะคนสั่งต้นหงในมันเปลี่ยนตามเมืองเซนวีในหลากหลายแหละเขาส่งเอาเฮ็ดเปลี่ยนป้อยใหญ่ อำใจว่าคุณสั่งต้นหงก็เลียวเปลี่ยนใหญ่อันใหญ่ได้มีนำอยู่อันตีในได้เป็นคุณสั่งต้นหงได้เตรียมปากปีเลยขึ้นคนใครขึ้นลอง
อืมค่ะในฐานะที่งานที่จัดขึ้นที่นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันแล้วก็ดูแล้วการจัดงานทั้งหมดก็ตั้งใจจะให้เกิดความรู้สึกรักชาติชาตินิยมขึ้นมาในหมู่ชาวไทยใหญ่ก็ดูจะได้ผลเป็นอย่างดีเรื่องนี้ทางทางคนไทยใหญ่เองเนี่ยรู้สึกว่าการจัดงานแบบนี้ทำให้เกิดความฮึกเหิมมากขึ้นไหมแล้วก็ทางพม่านี่เขามองเรื่องนี้ยังไงมีปฏิกิริยายังไง
อันในได้มีลองลีอยู่ก็บ่สั่งในปอยในมันมีลองลีสี่นิ้ว นะ ปอยเฮ็ดปอยไหนก็บ่ว่า คุณสั่งต้นหงเฮ็ดพอเหมยเตรียมปากปีเลยอันในลองตั้งมันอันนึง ที่สองในซ้ำมันเป็นอย่างไรพระหลงกลางเมือง คุณสั่งต้นหงซ้อนมาในก็ซ้ำไรปากปี มีลองสอง ไม้สามซ้ำเป็นปีได้สองเหงปากไปเกานี้เป็นเลือนเจียงเหมอเป็นข้าวปีเหมอได้เลือนยี่เลือนอายแต่อันไหนก็เป็นสามลองสี่แต่เอาซ้ำปัวไก่เฮ็ดไหนผือที่เฮ็ดป้อยลองเปี่ยวลองมุนหลายๆไว้ตาเฮาพี่น้องไต้กูดีกูดีมาฮุบพร้อมกันโฮมหลู่โฮมตันเย้าก็ซ้ำพี่น้องไต้เฮาไหนพอมาเลยฮุบกันในเลยอุบเลยไข่ในกันก็เนื้อหมอหูเจอในจ้างป่องเจอเนื้อศึกในพื้นเฮามาเลยสั่งเขาปีนเฮ็ดในเขาคาอยู่อย่างเป็นอย่าง
ทางการพม่ามีปฏิกิริยากับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าดูแล้วก็เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันที่ทำอะไรแบบนี้
เออลุงวงจึงมันเขาก็ลองในเดคำว่าสั่งก็ตัวมือวันผุยปังในตัว เกียมจอมจึง ตู้ตมตาใจหมอกคำก็ตั้งคืนหุ่นจีเมืองไต้ด้วยเนี่ยมาหมอกลัดข้อความกว่า เขาหันปี
การที่ทางการพม่ายอมให้มีงานใหญ่ๆของกลุ่มชาติพันธุ์แบบนี้ขึ้นมาเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าที่บ่งบอกว่ามีการยอมรับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่คนพม่ามากขึ้น
ก็เปิด พอเอาการเมืองด้วยก็การเมืองเอาลองฮักจื้อคือก็ด้วยก็ไหลก็ไปสั่งเมืองหลงในเมืองในไหลหลอดเลี้ยวมาในหกสิบเจ็ดปีอ่ะ เมืองหลอดเลี้ยวมาหกสิบเจ็ดปีใน ไต้ขางยางมาในอำต้นเลยพร้อมกันสิบอก คิดกันพิดกันมอกัน เฉียวมาปานคุณมาเหลียวในเขาใครว่าเป็นคุณเลือกตั้ง ใครเป็นขุนกวนเมืองฮักหอมใครว่าเป็นขุนเมืองตังดิโมคราซี เขาใครหมดหายลองว่าอันเป็นลองซึกลองสือในย่อนย้อมกว่ายาวเนี่ยเขามีเจอไว้จึงนั้นเนี่ยก็ ทำขึ้นเมืองใต้เนี่ยปอเฮ็ดป้อยเหยื่อป้อยลงทันพิษกันมอกันเอากันตายจังไหนมี ก็ว่าจังไหนเลยปล่อยให้กวนเมืองเลยเปี่ยวเลยมนในกับปานในตื้อถังหางมาเออใน ใครให้กวนเลยหันจึงไหนเฮ็ดก็จังเป็นได้ ในก็ซ้ำขึ้นมีพรดีไผ่กวนเมืองก็เลยคันเจอมาต่อสู้ในมันเร็วเลยมาเปี่ยวเลยจังอ่อนกันมานำเนาะ ยินซ้ำซึ่งไหนปอเนื้อหมักตากำผาด้วยในก็เมืองในได้ถังหางรอดแล้วย่อก้อยน่ะตั้งหมดหูปักเต็มไล่ได้ไปเจอเขา ขุนเมืองก็ดียุ่มหูปักก็มเจอกุนเมืองก็ดีมยุ่ม ขุนเมืองในหูปักเต็มเต็มจะครึ่งต่อครึ่ง
ปีหน้าเมียนมาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วทุกคนก็จับตามองสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดรองจากชาวพม่าอย่างไตใหญ่เองรู้สึกว่าเรื่องนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงอำนาจหรือว่าจะทำให้กระบวนการเจรจาสันติภาพที่ดำเนินอยู่นี่สะดุดหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนไหมคะ
อ๋ออันนี้ได้เป็นการวันการเมืองการเยอะการลงเลยเฮาค่ะก็ อ่ำจางเปิ้งไผหันไหลตั้งลมก็แต่ครึ่งนึงได้จังลัดเนี่ยอยู่เนาะให้แต่ไว้เลยยินกว่าว่าอีสังลาเนี่ย ใครลึกตั้งจึงหือกอลีขุนเมืองในขึ้นกอลีลงกอลีอันเลยฮิตปล่อยหลงซึ่งหนังไหนได้เปลี่ยนตั้งกำจอยตาพี่น้องไต้ฮักกัน เย้าก็โพลึกตั้งส่วนมากก็พี่น้องไต้ในจังมีหูสองฝ่ายถ่วมเขาจังมีหมอหูเจอเตียบตัดเลยอันเดียว จังเปลี่ยนตั้งจอยนั่นเนี่ย อันฝ่ายขุนเมืองได้ดีลีซึ่งเหือมลีเต็มโหแต่พี่น้องไต้เลยเฮ็ดปล่อยในเดลี
คุณผู้ชมคะการเมืองพม่าจะพลิกผันไปเป็นแบบใดก็ตามนะคะอย่างน้อยในตอนนี้ที่คนไทยได้มาร่วมงานมาร่วมใจแล้วก็มาสังสรรค์เรื่องเริงกันแบบนี้ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเท่าที่พวกเขาจะหาได้ในยุคที่การเมืองยังคงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มน้อยในสังคมค่ะในช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องแสนหวียามราตรีค่ะ
พรีมโนบุ โฟมล้างหน้าสะอาดใสแบบธรรมชาติ
กลับมาสู่ช่วงอาเซียน in Touch สีสันจากประเทศเพื่อนบ้านของเราในไออาเซียนค่ะคุณผู้ชมคะปกติแล้วแสนหวีเป็นเมืองเล็กๆนะคะชีวิตยามค่ำคืนก็ไม่มีอะไรมากค่ะแต่ว่าในช่วงเวลาพิเศษแบบนี้ที่นี่มีงานแฟร์ที่รวบรวมคนทั้งเมืองมาไว้ในที่เดียวกันนะคะและก็ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงยามค่ำคืนเท่านั้นแต่จะมีอะไรซ่อนอยู่ในงานนี้อีกบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ งานเฉลิมฉลองการขึ้นหอคำหรือครองราชย์ครบร้อยปีของเจ้าฟ้าขุนสางต้นหุงไม่ได้มีเฉพาะช่วงกลางวันเท่านั้นค่ะ อันที่จริงแล้วสีสันของงานที่ชาวไทยใหญ่โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวต่างรอคอยก็คือมหรสพที่จัดขึ้นตลอดคืนตั้งแต่ฟ้ามืดไปจนถึงฟ้าสางของอีกวัน งานกลางคืนเริ่มต้นจากการฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ซึ่งล้วนเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงจากทั่วรัฐฉานสับเปลี่ยนกันมาเทศน์ทั้งหลักศาสนาสอดแทรกการส่งเสริมความรักชาติและการตระหนักถึงหน้าที่ต่อบ้านเมืองของชาวไทยใหญ่ คนที่นี่สนใจการฟังเทศน์ฟังธรรมมากพอๆกับการมาชมบัลลังก์ของเจ้าฟ้าขุนสางต้นหุงที่ถูกนำออกจากพิพิธภัณฑ์มาจัดแสดงอยู่กลางบริเวณที่เคยเป็นหอคำเบื้องหลังธรรมเทศน์ของพระสงฆ์เช่นเดียวกับเสลี่ยงคานหามสำหรับเสด็จออกเยี่ยมราษฎรที่ถูกนำออกมาประดับประดาเพื่อจัดแสดงกลางแจ้งเช่นกัน นอกจากการนำของสำคัญในพิพิธภัณฑ์ออกมาจัดแสดงกลางแจ้งในโอกาสพิเศษนี้ยังมีการเปิดพิพิธภัณฑ์เจ้าฟ้าแสนหวีซึ่งอยู่ข้างๆซากปรักหักพังของหอคำให้ประชาชนเข้าชมกันถึงกลางคืนเป็นกรณีพิเศษ ภายในพิพิธภัณฑ์จะแสดงทั้งเครื่องใช้ของเจ้าขุนสางต้นหุงและมีรูปภาพของเหล่าเจ้าฟ้าไทยใหญ่เมืองต่างๆเพื่อให้ลูกหลานชาวไทยใหญ่ได้รู้เห็นประวัติศาสตร์ของตนเองซึ่งไม่เคยถูกบรรจุไว้ในตำราเรียนของรัฐบาลพม่า โดยจุดที่ประชาชนให้ความสนใจกันมากที่สุดก็คือโมเดลหอคำแบบสมบูรณ์ย่อสัดส่วนจากของจริง หอคำนี้ปัจจุบันหลงเหลือเพียงภาพถ่ายและร่องรอยของฐานกำแพงและซากอิฐเท่านั้นไม่ต่างจากหอเจ้าฟ้าเมืองอื่นๆของรัชฉานที่ล้วนถูกพม่าทุบทำลายหรือไม่ก็หักพังจากระเบิดในช่วงสงครามโลก แต่ไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนรอคอยในงานกลางคืนก็คือคอนเสิร์ตเพลงไทยใหญ่ค่ะคอนเสิร์ตเริ่มต้นหลังจากการเทศนาของพระสงฆ์จบลงศิลปินที่มาแสดงที่นี่เป็นชาวไทยใหญ่ล้วนๆมาจากทุกจังหวัดของรัฐฉานเพลงก็มีตั้งแต่เพลงรักร่วมสมัยลูกทุ่งไปจนถึงเพลงแรป แต่ที่ทุกคนเฝ้ารอก็คือเพลงเพื่อชีวิตที่ร้องโดยวงจากดอยไตแลงฐานที่มั่นของกองกำลังกู้ชาติรัฐฉานนั่นก็คือวงเจิงแล้ว วงเจิงแล้วหรือ Freedom Way ตั้งมากว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะจึงมีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกสารทิศแต่เพิ่งจะออกแสดงคอนเสิร์ตได้อย่างถูกกฎหมายเมื่อ สี่ถึงห้า ปีมานี้เพราะเนื้อเพลงที่ออกจากการขับขานของพวกเขาล้วนเสียดแทนใจรัฐบาลทหารพม่าเนื่องจากเป็นการร้องเพื่อปลุกใจประชาชนไทยใหญ่ให้รักชาติบ้านเมืองรวมถึงพรรณนาความเจ็บช้ำและยากลำบากของคนไทยใหญ่ที่ถูกพม่ารังแก นักร้องนักดนตรีวงนี้ส่วนใหญ่คนมักเข้าใจว่าเป็นทหารของกองกำลังกู้ชาติ จริงอยู่นะคะที่วงนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่เป็นเครื่องมือเชิงวัฒนธรรมในการปลุกจิตสำนึกมวลชน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่เป็นทหารค่ะแต่ละคนทำอาชีพต่างๆกันไปตั้งแต่เป็นทหารทำธุรกิจไปจนถึงเป็นคนงานก่อสร้างในไทย แต่ในแต่ละปีพวกเขาจะมารวมตัวกันเพื่อตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่ช่วงหลังออกพรรษาไปจนถึงก่อนสงกรานต์ซึ่งเป็นหน้าแล้งที่จะมีงานรื่นเริงมาก และแม้จะได้รับความนิยมล้นหลามจากประชาชนแต่ทุกคนเล่นโดยไม่หวังค่าตอบแทนค่ะนอกจากเสียงปรบมือจากผู้ชมและแววตารักชาติที่ฉายออกมาจากเบื้องล่างเวทียามสิ้นสุดเสียงเพลงเท่านั้น พวกเขาเพียงใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือปลุกจิตสำนึกคนไตให้รักชาติไม่ได้ต้องการแสวงหากำไรหรือชื่อเสียง
ในรัฐฉานนี้คือนักร้องมีหลายกลุ่มเหมือนกันแต่ไม่ไม่มีเพื่อชีวิต ของเรานี่เพื่อชีวิต แล้วก็เอาความจริงแบบความจริงมาพูด มาร้องอะไรแบบนี้ก็อย่างที่ว่าสื่อแต่ละสื่อมันมันมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมสำหรับผมผมคิดว่าสื่อที่ผมเขาทำอยู่นี้ เกี่ยวกับการร้องเพลง รู้สึกว่าคนชอบจะจะจะเยอะกว่าครับผมคนชอบจะเยอะกว่า ครับผมเพราะว่ามัน มันตั้งแต่เด็กครับเนาะเด็ก ผู้ใหญ่ฟังฟังได้หมด แล้วก็มันอย่างที่ว่าครับการร้องเพลงการการเล่นดนตรีการร้องเพลงมันมันเข้าถึงง่ายผมผมได้ยิน ลูกพี่ของผมหัวหน้าวงของเราพูดให้ฟังว่าตั้งแต่ชุดที่หนึ่งถึงจนถึงชุดที่ ยี่สิบกว่าเพราะว่าเรามีอายุวงมันครบรอบสามสิบปีครับผม ไม่ได้กำไรเลยสักชุด แต่เราคือทำทำทำเพื่อประชาชนนะครับครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงเทศนาจากพระสงฆ์องค์เจ้าเสียงบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยใหญ่จากผู้เฒ่าถึงลูกหลานหรือเสียงกีตาร์ที่ก้องกังวานกลางหุบเขาอันหนาวเย็นของเมืองแสนหวีทุกเสียงล้วนบอกค่ะว่างานที่ดูเหมือนงานรื่นเริงนี้แท้จริงแล้วเป็นช่วงเวลาแห่งการหล่อหลอมความเป็นไตให้มากกว่าเพียงลายธงชาติตามผืนผ้าปลุกไฟแห่งชาตินิยมในจิตใจของคนไตทุกคนให้ลุกโชนสู้ลมหนาวแห่งเผด็จการที่พัดผ่ามาจากเนปิดอว์ ปิดท้ายรายการวันนี้กันด้วยภาษาอาเซียนศัพท์น่ารู้ในภาษาเพื่อนบ้านของเราค่ะสัปดาห์นี้มาเรียนรู้คำศัพท์ที่มาที่ไปของชื่อเมืองแสนหวีค่ะ ชื่อเมืองแสนหวีมักจะถูกนำไปล้อเลียนว่าเป็นเมืองที่มีหวีแสนอันบ้าง มีกล้วยแสนหวีบ้าง ไม่น่าเชื่อนะคะว่าหนึ่งในมุกตลกนี้เป็นความหมายที่แท้จริงของเมืองโบราณแห่งนี้ค่ะ ชาวแสนหวีเล่ากันว่าคำว่าแสนหวีมาจากการที่ในอดีตหัวหน้าหมู่บ้านต่างๆต้องนำเครื่องบรรณาการมาถวายที่หอหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและประกาศว่าอยู่ภายใต้ขอบขันธสีมาของเมืองใดคล้ายกับการถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทองเมืองแสนหวีเป็นเมืองใหญ่ใครมาก็เอากล้วยมาร้อยแขวนไว้ต่อๆกันนับได้ถึงแสนหวีจึงเรียกว่าเมืองแสนหวี จริงๆแล้วคงไม่มีใครนับกล้วยเป็นแสนหวีนะคะและแม้แสนหวีจะเป็นเมืองกว้างใหญ่แต่ก็คงไม่มีเมืองออกนับเป็นแสนเมืองหรือมีหมู่บ้านในปกครองเป็นแสนหมู่บ้านแน่ๆนัยยะที่แท้จริงของชื่อแสนหวีจึงสื่อถึงเมืองที่มีขอบขันธสีมากว้างใหญ่มีเมืองน้อยมานบนอบมากมายซึ่งก็เป็นการตั้งชื่อในลักษณะเดียวกับล้านนาอันหมายถึงอาณาจักรที่อุดมไปด้วยนาข้าวพืชพันธุ์ธัญญาหารและล้านช้างหมายถึงอาณาจักรที่มีช้างมากซึ่งสื่อถึงบุญญาบารมีของกษัตริย์และศักยภาพในการสู้รบนั่นเอง
คุณผู้ชมคะน่าเสียดายที่พรุ่งนี้เช้าเราต้องจากเมืองแสนหวีเมืองแห่งประวัติศาสตร์ของพี่น้องไทยและไทยใหญ่ไปแล้วค่ะแต่ว่าเรายังไม่กลับเมืองไทยนะคะสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ตองยีนครหลวงแห่งรัฐฉานค่ะจะมีอะไรรอเราอยู่อย่าลืมติดตามชมในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันพนิกาวานิชพร้อมไออาเซียนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ